สวัสดีจ้า พาสาวๆ
ค่ะ
มาเที่ยว ซูริก สวิตเซอร์แลนด์
อ๋อ YouTube เหรอ ยูทูบเบอร์สวัสดีค่ะ นี่อัปสรามาที่ซูริส มาเดินเที่ยวนะคะ
อ่ะค่ะมาเที่ยวค่ะ
เราจะไปที่ center เราจะไปนั่งเรือ ว้าว how nice lovely.
ฮัลโหล อะไร
คุยไปคุยไป
คุยไปคุยไป แล้วแล้วจะให้คนคุยไปไหนอ่ะ เราเดินเราก็ต้องมองรถด้วยสิ
ใช่ไหม
ซ้ายขวาซ้ายใช่ไหม
เพราะหัวเราสูง
เพราะเราเป็นคนหัวสูง
ใช่คนหัวสูง
ฉันเดินฉันต้องเชิดใช่ไหม
ถ้าฉันมีหัวสมองฉันไม่วิ่งถ้าฉันไม่มีหัว
<laughs> ฉันมีหัวฉันต้องไม่วิ่ง
ทำไมสวยขนาดนี้
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เขาเรียกไอ้ดำตัดแดงวันนี้ดำตัดทอง
ดอกทองนะสิไม่ว่า
<laughs> ตัวดอกอะ
อัปสราแบบสบายไม่ร้อน
ดอกทองนะสิไม่ว่า
อากาศดีอากาศดี ครั้งแรกนะเนี่ยที่ทำไม่เคยออกโซลาไปโชว์ที่ไหนเลยนะ
เออเออไม่เคยเดินขนาด
นี่แหละเลิศแสดงสดและแสดงสดแล้วก็มาเที่ยวต่อ
จำได้ไหมที่เราไปอยู่ ประเทศอะไรนะเซอร์เบีย
อันนั้นแค่
เบาๆใช่ไหม
เดินแป๊บเดียวเองอ่ะ ไม่ได้มาเดินโชว์ในเซ็นทรัลอย่างนี้นะ
โชว์เสร็จแล้วก็มามาเดินต่อใช่ไหมอืม
สวยมากเลยอ่ะ
มางานนี้ หัวสูงทุกวัน เวลาจะมองใครเขาก็บอกว่า
ก้มหัวให้หน่อย
หญิงทำไม
ก้มหัวให้หน่อยใช่ไหม
ทำไมไม่มองมั่ง
ใช่ไหม
มีแต่คนว่า ไม่ใช่หรอก มันก้มไม่ได้
<laughs> หัวจะหลุด ที่สุด ถ้าเราไปทำอย่างนี้แล้ว อันนี้ก็จะแปลกไง เราต้องทำอย่างนี้เราต้องมันจะไม่แปลก
วันนี้กลับบ้านไปไม่ต้องร้องไห้ละ มีคนโบกมือให้ มีคนยิ้มให้มีคนถ่ายรูป
เออบอก จะบอกว่า ไอ้นี่แล้วใช่ไหมมีอย่างนี้แล้วใช่ไหมโอ้ยมีปลาสวย
เห็นไหมคนในปาร์กอ่ะ
อืมอย่างนี้ใช่ไหม bye bye อย่างนี้เลยใช่ไหม
เห็นไหมมีมีคนถ่ายรูปด้วย
มาเจออ่าทองอ่าไทยนี่ทองสวิตนี่แพ้เลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
แล้วเข้าใจหาชุดให้นะกระโปรงกระทอง
เขามาด้วยกันเนาะ
ให้มันรู้ไปว่าไม่ดอกให้มันรู้ไปว่างานเนี้ย
เข้าเซตกันเลย โอ้โห ดู
จะเดินออกไปแล้ว
มาเขารออยู่เร็ว บรรยากาศบรรยากาศเมืองซูริก มันสวยอย่างนี้เอง
เออ รถรถเจี๊ยบอ่ะเอ้ยสีม่วงนี่ไงเหมือนในนั่นน่ะโหระพาแบบยี่ห้อเลย
เดินเร็ว จะพาเรา ข้ามไหม เอาเอาลบก่อน ไอ้ลบก่อนลบก่อนโอ้เดินไหวไหม
ไหวก็ต้องไหวแล้ว เขาพาไปแล้วก็ต้องไป อ่ายูทูบเบอร์
ไอ้ยูทูบเบอร์ไปไหนแล้วเปิด ไม่ได้ใช่ไหม โอ้มาเทเปิด <laughs> อะไรไงเดีย
ไป บายบายหน่อยบายบายหน่อยทางนี้หน่อย
จ้าจ้าเขาแลกเป็นกระเป๋า
ข้างหลังข้างหลังก็บีบแต่ใหญ่เลย
รถเยอะจังเลย
ไปหรอ
เบาๆนะ เอ๊ะ อุ้ยรถมาเยอะจังเลยอ่ะ
ก็เดินไม่ได้ไปติดท่อลงมา ที่รถไฟ
ให้เขาพาเดินเราก็ถึงจะเดินได้
เขาเดินแล้วก็เดินเออ เขาเดินแล้วก็เดิน
ให้คนประเทศเขาเดินเราก็เดินตาม
อ้าวแล้วโอ้โอ้ไปโน่นโน่นโน่นพี่โยโน่นอ่ะ เอา
คนนำทาง
แล้วเราก็เดินได้
ไม่ได้
ไม่ได้เดินไม่ได้ไม่ได้
มันต้องไปไปไปทีละช็อต
ทีละช็อตทีละช็อต
รถมาเร็วจังเลย
เอ้ย ข่าวนั้นมาเดินสวีทเอา ตื่นเต้น มีความรู้สึกยังไงคะ
วางมามาเร็ว
แดดร่มลมตกเลยอีนางแมวจะมีความสุขใจ
ได้ออกแล้วได้ออกจากรถแล้วไง
ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้จักเราหรอกทำไปเถอะ
<chuckles>
บอกเรือว่า ขับไม่เกินสองร้อยนะ เดี๋ยวหัวฉันจะปลิว
หัวฉันลอยใช่ไหม
พูดใหม่สิ
บอกเรือด้วยนะ ห้ามขับเกินสองร้อย เดี๋ยวทองฉันจะปลิว
<laughs> เออไป
อ่าเร็วๆถ่าย จ่ายไปก่อนนะ เดี๋ยวกลับไปฮอลแลนด์จะไปจ่ายเลย ตอนนี้กำลังจะลง
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ย ตรงนี้มันจะได้เห็นตรงฝั่งโน้นอย่างเร็วเลยรถเขาเรือเขากำลังมาเนี่ยคนกำลัง
ไหน เอาเออ ถ่ายรูปเร็ว
ไปตรงโน้นเลยเพราะว่าเรา เดี๋ยวคนกำลังเดินมาเนี่ย โอเคเราจะไม่เห็นตัวเราไง
ๆอ่ะเร็ว
พี่พี่สอนไป
นี่นี่นี่เอานี่ให้หน่อยอ่ะ
คนเขามาพอดีอย่าโอเค
มาพอดี
เอาฮะถ่ายให้ด้วย
ต้องเอาตัวฉันเข้าไป
ถ่ายรูปเหมือนไม่อยากถ่ายอ่ะ
ไม่พวกหุ่น
มันอยู่อย่างเงี้ย <laughs> มันอยู่อย่างเงี้ย <laughs>
What is that? โอ้ย That is a
บอกมาเลยไทยสะเพร่า
Thai costume. Thailand. Come from the
Holiday.
Yeah, just festival just finish for the
ไหม